คนเนี่ยแก้คะแนน แล้วก็ถูกต้อง คือจะไม่ใช่คนที่แบบเขียนคนเดียว
อ๋อมีเพื่อนอีกคน
ใช่ครับ
รับรองแท
ใช่ครับแทน
น
อืม
คนที่แก้คะแนน
เพื่อเพื่อ อันนี้ก็เพื่อคานอำนาจกัน
ค่ะ
ใช่ครับ
ไม่ให้มีการโกงกัน
ใช่
ก็
อย่างอย่างเช่นอันอันเอนี่ก็ไม่ควรจะเป็น scorer เป็นคนเป็นคนเซ็นใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับอย่าง
ต้องให้คนอื่นให้คนอื่นมาเซ็นให้
อย่างสมมตินะครับอ่าคุณอิทวัฒน์เป็น scorer เขียนจดทุกคนถูกไหมครับ แต่คนแก้เขียนแก้คะแนนตรงนี้ครับ จะต้องไม่ใช่คนอิทวัฒน์ต้องเป็นคนอื่นที่เขาทราบคะแนนหรือว่าคนที่เป็นพยานได้
ครับ
อันนั้นก็ช่วยแก้ไขได้ว่าเพื่อนไม่ได้เป็นคนแก้ไขคะแนนตัวเอง ในสกอร์ของตัวเองนะคะ ช่วยกัน
อิทธิวัฒน์เอเนี่ย ต้องไม่ได้คนที่เป็นคนเซ็น
ไม่ใช่ต้อง
คนที่เซ็นต้องแก้ไขในเป้าที่เป็นนักกีฬาด้วยกัน คนที่เซ็นคือสักขีพยาน ไม่ใช่เจ้าของคะแนนเต็มถูกต้องไหมครับครับ
แต่ตรงนี้เออถ้าตามกติกาแล้วถ้าตาม rule book นะ ก็คืออย่างนี้แหละ
ครับ
scorer เป็นคนเขาเป็นคนจดเพราะปากกาในมือเขาแต่ถ้าหากเราต้องการให้มันลบข้อครหา ก็อย่างที่น้องว่าเนี่ย
เพื่อความสบายใจของนักกีฬา
อันนี้งง
อ่ะแล้วสากลแล้วนะ
ไม่ไม่ใช่สลักเอกสารราชการ เอกสารราชการเนี่ยคนเซ็นแก้คือเจ้าของสิทธิในเอกสารฉบับนั้น แต่ score sheet ตรงกันข้ามกับหลักการนี้
หมดเวลา
คือป้องกันการเซ็นแก้ด้วยตัวเอง
ป้องกันการแก้เมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ครับ
เพราะว่านักกีฬาเนี่ยกำลังโฟกัสอยู่กับท่ายิงสมาธิคนที่อันนี้ป้องกันการแก้ไขที่ไม่ถูกต้อง
แต่ในแมตช์แมตช์ระหว่างประเทศไม่ใช่ประเด็นสำคัญตรงนี้ ขอแค่มีลายมือผู้รับผิดชอบที่จะเอาผิดได้ อันนี้ก็คือว่าถ้ามีปัญหาขึ้นมามีใครประท้วงว่าแต่การประท้วงต้องวางเงินนะ ไม่ไม่ได้เจรจากันแบบลอยๆ ต้องวางเงินพอวางเงินปั๊บก็มาดูนะครับ ว่าใครเซ็นใครเซ็นใครเซ็นอันนี้เป็นที่ยอมรับได้นะเป็นที่ยอมรับได้ในในเรื่องของตามกติกานะครับ ระหว่างประเทศยอมได้ แต่ถ้าเราเกิดความหวาดระแวง ก็อย่างที่เราทำในเมืองไทยเรา แต่โดยปกติแล้วการแก้ไขอะไรก็ตามแต่ เขาต้องการแค่ว่า หาคนรับผิดนะอันเนี้ยถ้าสอบสวนแล้วไอ้นี่มันโกงนะเองลงลงชื่อนี้เองยอมรับไหมล่ะว่าเองโกง ถ้าโกงโกงก็ต้องโดนลงโทษนะครับ ก็ก็แค่อย่างเดียวนิดเดียวอะให้มีคนรับผิด ไม่ต้องเดินหาว่าเฮ้ยใครเซ็นลายมือใครลายมือใครให้มันแค่นั้นแหละนะขอบคุณมากครับ.